ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
เลยเดี๋ยว เอฟ ซี ไม่เห็นหน้าหนู
มา
เห็นหรือยังคะ
พ่ออย่าพาเลย
เห็นอยู่เห็นอยู่ลูก ยานแต่บอยเห็นคลิปเดียวกันได้ ยานแต่บอยขาดลงไป โกกิดู ไข่ไหมเนี่ย
อันนี้น้ำอะไรอ่ะอันนี้อันนี้มันเหมือนน้ำชาเลยอ่ะ
น้ำชาลูก
พ่อ
ค่ะ
พ่อดูสิพ่อ
โอ้ยเลิศไข่ปูเน้น
มันเหมือนน้ำชาเลยอ่ะพ่ออันนี้มันเหมือนน้ำชา
ลูก ค่ะ
พ่อจ๋าเลยดูสิมันเหมือนสีน้ำตาลเลย
จ้า น้ำน้ำตาลอ่ะดู
น้ำตาลอยู่แล้วไม่นำ
โกกิ
ๆไหนขอชิม
อุ้ยเวอร์มากนัวมาก
นัวอะไร
ที่ตรงไหนอ่ะ
นั่นแหละรุ่นเหลืองมาหน่อย
นัวอะไรคะ
จบไปเลยไข่มันนัว
อุ๊ย
จบมากดูสิ
ขอชิม อืม เลิศ
เลือดมาก อุ้ยคือว่าโคตรบาทโคตรบาทนี่ หรือว่าถ้าไปซื้อเกมแพงไหม
อืม เหมือนปูนั่นน่ะ เหมือนปู ปูอะไรคือที่อยู่นอร์เวย์น่ะ
ไม่รู้อะรู้แต่ว่ามันแพงบ้านเรา
ตัวยังไงอ่ะ
แต่
เลิศ ไหนตากินอะไรคะ
กินข้าวแบบปวดค่ะ
ไม่เห็นหน้าหนูเลยจริง
ในตากินข้าวแบบปวดเบิ้งเบิ้ง
หักเลยอ่ะ เฮ้ย
อันนี้ปูเหรอ
งงศีรษะ
ปูหนู
ไหม
ครับปูทอด
พ่อจ๋า พ่อจ๋า
อะไรครับ
รองเท้ามันหลุดอ่ะมันตรงกันมา
ถอดลงไปเลยถอดลงไปเลย
ไปเหรอ พ่อจะแบบ
ใกล้อิ่มหรือยังคะ กินไปเครื่องท่างเราจะมาถ่ายพี่น้อง เอา สุดยอด สดสุดบริษัทครับ
ไม่เอานี้ลงหรอ
หอยเชลล์ เยอะมาก ขั้นตอนต่อไปเราจะเราจะผ่าตัดผ่าตัดตอนนี้
ผ่าตัดน้อง
ผ่าตัดน้องก่อน สิบห้าผ่าตัดน้องพี่น้องน้องขาปู ใครวิ่งมันยากกินพี่น้องเอ้ยมันหลายหลายเขาจะเขามุเจ้ามา ใส่กู เอามา
โอ้พ่อ ขาใส่กุ้งเลย
ป๊าด เมื่อกี้ดู มันจบมาก โอ้ย
พ่อจะ
ไม่ผ่าน ผ่านผ่านผ่านปูลูกปูค่ะ มันจะชิมปูไหม
ไม่กิน น้ำ
เบอร์
เลิศ โอ้โห นะ
ดูเนื้อข้างในมันสิ บ้านเขามันหาไงบุญมันคือแค่
มันอยู่ใกล้ที่เขาหาเอาขึ้นมาพอดีหรือเปล่า เขาไม่ต้องส่งออกยากเนาะ
บ้านเขาน้ำเขาเด้
เก็บคืนแล้วเขาก็กินเลย บางตัวยังอยู่ในตู้อยู่เลย
มาขอนเนี้ย คำเนี้ยอู้
พ่อ
จำซอสก่อนดีกว่านะ
พ่อจ๋าดูค่ะตัดเล็ก
จำซอสก่อนนะ หอมห้าว สดมาก
พ่อจ๋าทำไมไม่เอาหรอ
ดูชิมไหม
ไม่เอาหรอ
ชิมปะเอาปะ บ่เอา มา
พ่อพ่อกินสิพ่อกินดิ พ่อกิน
อืมพ่อกินลูก
กิน กิน กินกิน
ตอนนี้เด้อพี่น้อง ป้าขาเดียวกับบักลายหนึ่งเหมือมันแหม
อืม
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ